นี่นะครับ นะฮะรีวิวการขับขี่นะครับให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับสำหรับ เจ้า Honda City คันนี้นะฮะ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ครับผมนะฮะ ใช้งานยาวๆไปเลยนะครับ ซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังครับพี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสุดไม่ดังนะฮะ นี่นะครับ ไปกันครับไปกันต่อ สวัสดีครับนะฮะกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมแม็กรถบ้านอยุธยานะฮะ วันนี้นะฮะวันนี้ตัวผมจะมารีวิวครับพี่รถยนต์เข้ามาอีกหนึ่งคันนะฮะเป็นรถยนต์เข้ามาอีกหนึ่งคัน เป็นเจ้าHonda นะฮะเจ้าคันนี้เป็นเจ้า Honda City นะฮะ ได้เป็น รถค่าตลาดเลยนะครับ เดี๋ยวผมนะฮะเดี๋ยวผมจะให้พี่ๆดูนะฮะสีสันสภาพรอบคันก่อนแล้วกันนะฮะ เจ้าคันนี้นะฮะเป็นเจ้า Honda City นะ รถปี 1997 ครับพี่ ภาษีนะฮะภาษีปี 69 นะฮะขาดปี 69 นะครับ กับปีหน้าเลยนะครับใช้งานยาวๆเลย สีสันนะฮะสีสันสภาพรอบคันนะฮะก็ประมาณนี้ นะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดู สีสันสภาพรอบคันก่อนนะฮะว่ามันเป็นยังไง ผมขอบอกราคานะฮะบอกราคาค่าตัวไปตอนต้นคลิปก่อนเลยแล้วกันนะฮะ สำหรับ เจ้า Honda City คันนี้นะราคาขายครับพี่ 20,000 นะฮะ 27,900 บาทเท่านั้น 27,900 บาทเท่านั้นนะฮะสำหรับเจ้า Honda City คันนี้นะฮะ เล่มเอกสารนะฮะเล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูนะฮะเลื่อนให้ดูช้าๆนะครับ พี่ๆจะได้เห็น ดีเทลนะฮะแล้วก็รายละเอียดนะฮะชัดเจนชัดเจนนะครับ สีสันนะฮะสีสันสภาพรอบคันนะฮะตีสัก 80% นะครับผมให้ประมาณ 80% นะ สำหรับผมนะฮะมันไม่ขี้เหร่นะฮะแต่ถามว่าสวยกิ๊กเหมือนรถป้ายแดงไหมก็ไม่หรอกพี่ราคาประมาณนี้นะฮะ ก็อาจจะมีตำหนิมั่งเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็ไม่ได้ขี้ลงขี้เหร่อะไรนะฮะป้ายทะเบียนก็พี่ไม่ต้องตกใจนะฮะอยู่ในรถนะฮะอยู่ในรถแล้วเรียบร้อยนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนอยู่ในรถนะฮะอยู่ในรถแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาชมภายในกันนะฮะเดี๋ยวมาให้ดูภายในกันนะครับ สำหรับกระจกนะฮะกระจกคู่หลังนะฮะเป็นแบบมือหมุนนะเป็นแบบมือหมุนนะฮะทนทานครับพี่ เบาะนะฮะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะฮะควบกับหนังนะฮะข้างๆจะเป็นหนังนี้นะฮะ เดี๋ยวให้ดูคู่หน้าก่อนนะครับ นี่นะครับ แผ่นป้ายทะเบียนนี่นะครับเล่มเอกสาร นะฮะเล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ วิทยุนะฮะวิทยุใช้งานได้ปกตินะฮะ สามารถใช้งานระบบวิทยุได้บลูทูธได้นะฮะแล้วก็อะไร USB นะครับ AUX นะครับแฟลชไดรฟ์นะครับ ใช้งานได้ปกตินะ ปกตินะฮะผมก็จะเปิดนะฮะเปิดโดย ใช้บลูทูธนะครับแต่ว่าโทรศัพท์ผมมันอัดอยู่มันก็เลยแบบทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับผม ตำหนินะพี่มีส้งมีซีดบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะตำหนิมีส้งมีซีดบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าไม่มีผลต่อการใช้งานนะ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ เครื่องเกียร์นะสมบูรณ์เลยนะครับเครื่องเกียร์สมบูรณ์เลยนะครับ เดี๋ยวไป สตาร์ทเครื่องให้ชมกันครับ คันนี้นะครับผมได้มานะฮะได้มาไม่ต่ำกว่า2 อาทิตย์แล้วล่ะนะฮะก็ เอามาใช้งานครับพี่ผมก็ซื้อรถมาผมก็ยังไม่ได้ขายเลยนะ ผมก็ต้องมาเช็คระบบ test การใช้งานลองขับไกลดูนะฮะว่ามันมีปัญหาอะไรไหมนะครับแต่คันนี้เท่าที่ผมลองทดสอบนะไม่มีปัญหานะครับ ใจจริงอะพี่มันไม่อยากจะขายนะฮะก็คือชอบไปแหละ แต่ว่าตอนนี้เราขายรถเนาะแต่ถ้าเราไม่ขายเราก็จะไม่มีเงินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะฮะเราก็เลยต้องขายนะฮะ สำหรับรถยนต์นะฮะพี่ไม่ต้องกลัวนะครับ รถยนต์นะฮะ ราคา 25,000 ถึง 30,000 บาทนะฮะ ราคานี้ผมเข้ามาเรื่อยๆนะมีรถเข้ามาเรื่อยๆนะครับ มีรถเข้ามาให้ชมนะฮะให้เลือกชมเรื่อยๆเลยนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะฮะแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ 27,900 บาทเท่านั้นนะฮะ 27,900 บาทเท่านั้นนะฮะ วิธีการซื้อขายนะครับผมก็สามารถมาดูรถนะฮะสามารถมาดูรถได้เลยนะครับที่จังหวัดอยุธยานะที่จังหวัดอยุธยานะครับ ลาดบัวหลวงนะ อำเภอลาดบัวหลวงนะครับก็ลอง search ดูใน Google Map ก็ได้นะครับว่า ดูระยะทางคร่าวๆก่อนนะครับว่าประมาณกี่โลนะครับ ถ้าอยู่ใกล้นะฮะก็แนะนำให้มาดูเลยนะครับก็รีบมาดูนะฮะ แต่คันนี้โอเคพี่นะฮะ โอเคเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยว อย่างเริ่ม สำหรับอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับอีกวิธีหนึ่งนะก็คือจัดส่งนะฮะจัดส่ง ให้ต่างจังหวัดนะส่วนมากลูกค้าผมเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดก็คือยังไงอะ บางทีก็ไม่สะดวกนะพี่เอางี้ดีกว่าไม่สะดวกมาดูรถนะฮะก็คือจะให้จัดส่งนะครับ การจะส่งนะฮะการจะส่งต่างจังหวัดนะครับการจะส่งนะฮะก็จะมีค่ามัดจำนะฮะก็จะมีค่ามัดจำ เพราะเราไม่รู้เนาะบางทีอะพี่คนขายก็กลัวนะไม่ใช่ว่าคนซื้อกลัวอย่างเดียวคนขายบางทีก็กลัวเพราะว่า ส่งต่างจังหวัดอะ เราไม่รู้ว่าใครโทรจริงใครโทรเล่นมั่งมีนะพี่ผมเคยนะ เมื่อก่อนอะ3-4 ปีที่แล้วผมไม่มีมัดจำเลยก็คือไปส่งต่างจังหวัดนะฮะไปส่งต่างจังหวัดแล้วก็ พอไปถึงแล้วก็เกิดปัญหานะฮะพอไปถึงแล้วก็เกิดปัญหา ว่าติดต่อคนซื้อไม่ได้นะครับตั้งแต่นั้นมาผมก็เลยใช้ระบบเป็นมัดจำเลยนะฮะเพราะว่า มันมีค่าใช้จ่ายพี่เอาตรงๆไปต่างจังหวัดนะ ก็มีค่าใช้จ่ายอยู่พอสมควรนะครับ อ่ะผมนอกเรื่องมาตั้งไกลแล้วนะฮะผมนอกเรื่องมาไกลแล้วเดี๋ยว สตาร์ทรถให้ฟังเสียงเครื่องก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะฮะแก๊กเดียวติดเลยนะครับ แก๊กเดียวติดเลยนะ แอร์เย็นครับพี่แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะฮะ แอร์เย็นนะฮะ แต่แถวบ้านผมอะพี่วิทยุอะคลื่นมันจะไม่ค่อยมีหน่อยนะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะฮะที่ดูผมหลายๆคลิปแล้วอะก็จะรู้นะครับผมว่าแถวบ้านผมเนี่ยคลื่นมันไม่ค่อยมีเพราะว่า พี่ดูดิต้นไม้เต็มเลยอะนะฮะสัญญาณมันไม่ค่อยดีนะครับก็จะหาพวกวิทยุเนี่ยยากหน่อยนะแต่ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะครับ อ่ะสภาพโดยรวมไปก็เป็นประมาณนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมเปิด นะฮะเปิดฝาโปรงหน้าให้ชมห้องเครื่องกันนะครับ ฝาโปรงหน้าให้ชมห้องเครื่องกันนะครับ นี่นะครับ เดินนิ่งๆเลยนะครับ เครื่องยนต์นะฮะเดินเบานะฮะเดินนิ่งๆเลยนะครับ ระบบความร้อนนะฮะพัดลมนะฮะใช้งานได้ปกตินะ พัดลมใช้งานได้ปกตินะครับ สมบูรณ์ครับพี่นะฮะ เดี๋ยวผมเช็คไอให้ดูแล้วกันนะฮะ นี่นะครับผมถ้าเครื่องอ่ะถ้ารถยนต์นะฮะเครื่องคันไหนนะมันหลวมๆนะฮะก็จะมีไอหรือควันนะฮะไหลออกมานะครับ แต่คันนี้ปกติอยู่นะไม่มีเลยนะครับ นี่ครับผมเครื่องยนต์เดินนิ่งๆเลยนะฮะเดินเรียบๆนิ่งๆนะฮะ ผมไม่ได้ล้างให้ทำความสะอาดห้องเครื่องให้นะผมไม่ได้ล้างให้นะครับก็ ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับเครื่องยนต์นะ เดี๋ยวผมพาไปชม ไปดูควันนะฮะควันที่ปลายท่อกันว่ามีหรือเปล่านะฮะ นี่นะครับ ไม่มีเลยนะครับผมนี่ไม่มีเลยนะให้ดูนะครับ สำหรับพี่ๆนะฮะผมขออนุญาตนะฮะดับเครื่องยนต์ก่อนนะครับ เวลาพูดนะฮะผมกลัวว่ามันจะแบบไม่ชัดนะฮะก็เลยแบบต้องดับเครื่องสักนิดนึงนะฮะ สำหรับพี่ๆนะฮะสำหรับพี่ๆนะฮะท่านไหนนะครับผม อยาก ได้รูปภาพนะฮะอยากได้วิดีโอเพิ่มเติมนะฮะก็โทรมาขอได้นะครับผม นี่นะครับหรือว่าถ้ากลัว ว่าไม่มีรถจริงหรือเปล่ากลัวว่าผมเป็นมิจฉาชีพนะฮะสามารถวิดีโอคอลได้นะครับ นะฮะ ถ้าผมอยู่บ้านนะ <laughs> ถ้าผมอยู่บ้านนะครับ นี่นะครับเบื้องต้นนะฮะภายนอกก็เป็นประมาณนี้บอดี้ประมาณนี้นะสีสันประมาณนี้นะครับ ไม่ขี้เหร่นะเอาตรงๆไม่ขี้เหร่นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผม แพนกล้องให้ดูไกลๆนะครับแพนกล้องให้ดูไกลๆเราดูมุมใกล้กันเยอะแล้วเราลองดูภาพรวมมั่งเราต้องดูไกลๆกันมั่งนะฮะ ว่าสีสันนะฮะมันเป็นยังไงนะครับ ไม่ต้องกลัวพี่ ผมถ่ายละเอียดแน่นอนนะฮะแต่ก็อาจจะแบบมีมือไวๆมั่งหมุนไวหมุนไวมั่งก็พยายามนะฮะผมก็พยายามปรับปรุงอยู่นะครับพยายามแพนกล้องช้าๆนะฮะให้พี่ๆดูสีสันดูรายละเอียดนะฮะให้ชัดๆนะครับ เป็นไงบ้างครับกับราคาค่าตัวนะฮะของเจ้า Honda City นะฮะ คันนี้นะ 27,900 บาทเท่านั้น 27,900 บาทเท่านั้น มีบริการส่งนะฮะมีบริการส่งทุกคันนะฮะ รถตะผีถ้ามันไม่ดีจริงอ่ะผมไม่ไปส่งหรอกนะฮะถ้ามันไม่มั่นใจถ้าคุณภาพมันไม่ได้อ่ะ ผมไม่ไปส่งหรอกครับนะฮะแต่ก็ เอาที่พี่สะดวกนะฮะเอาที่ลูกค้าสะดวกนะครับสะดวกมาดูรถด้วยตัวเองก็ได้สะดวกจะให้ไปส่งก็ได้นะครับก็ได้หมดนะฮะก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ นะฮะเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะ สำหรับสนใจนะฮะสนใจโทรมาได้นะครับเบอร์โทรครับผม 096 875 9249 นะฮะเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรนะ อีกครั้งนะ 096 875 9249 นะครับ9249นะฮะ 0968759249 นะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรนะฮะไว้ตรงคลิป ไว้ตรงมุมคลิปข้างบนอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะแล้วก็จะทิ้งเบอร์โทรไว้ตรงชื่ออีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะจะได้พี่ๆจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาจดนะครับก็ดูหมายเลขอ่ะมันจะมีหมายเลขขึ้นอยู่อ่ะประมาณ10ตัวแค่นั้นเนี่ยพี่ก็โทรมาสอบถามกันนะฮะ โอเคนะครับสำหรับรถยนต์มือสองนะผมมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับราคา 25,000 นะถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยหัวฉีดเนี่ยก็ประมาณเนี้ยก็ประมาณ เริ่มต้นที่ 25,000 ถึง 30,000 บาทนะฮะ 25,000 ถึง 30,000 บาทนะครับ คันนี้ก็จะมีตอนนี้ก็ประมาณ 4-5 คันนะครับเช็คระบบแล้วเก็บงานอยู่ที่อู่นะ ก็อาจจะมีแบบเช็คระบบเก็บงานเล็กๆน้อยๆนะฮะอยู่ที่อู่นะครับ พี่ๆท่านไหนนะสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะฮะโทรมาสอบถามได้นะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมแม็กซ์รถบ้านอยุธยาครับโทรมาพูดคุยกันได้ครับ บาย